มาถึงพระเอก Poh Natthawut ดีกว่านะฮะกับละครฮิตบู๊กระจายอย่างคู่เดือดนะฮะจะได้ชมกันอย่างแน่นอนแล้วเขาบอกว่าตอนนี้คุณป๋อไปไหนก็ยิ้มหน้าบานเรียกว่าเรตติ้งกระฉูดขนาดนี้เราไปชมดีกว่าว่ามีอะไรมาให้ชมครับ มาเปิดตัวกับละครเรื่องแรกก็หายเหนื่อยจนหมดแรงกลับบ้านทุกวันนะฮะวันนี้คุณ Poh Natthawut Skidjai ไปไหนมาไหนก็ยิ้มหน้าบานอย่างที่บอกครับเพราะว่าละครคู่เดือดเขาดีจริงๆนอกจากเนื้อหาสาระนะครับโดนใจแฟนๆจะชื่นชมกันไม่ขาดปากแล้วเนี่ยรวมถึงบทบู๊กระหน่ำกับน้องชายสุดซ่าอย่างคุณอ้ำอธิชาตินะครับที่สะใจสุดๆยังมีบู๊สารพัดนะครับโดยผู้กำกับพี่หน่งวีรชัยเนี่ยจัดให้เต็มนะฮะเมื่อทั้งเป็นบนซุงในเรือจนแฟนๆต้องโอ้โหกันเลยทีเดียวครับแต่ที่ปลื้มยิ่งกว่าเพราะเรื่องนี้ครับหนุ่มป๋อและสาวเบ้นได้ถ่ายทอดชีวิตของเด็กรักดีที่ตั้งใจใฝ่หาความรู้จนกลับมาช่วยพัฒนาบ้านเกิดแนวเศรษฐกิจชีวิตพอเพียงอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ต้องบอกว่ากระแสของคู่เดือดนะครับแบบว่าร้อนแรงสุดๆเลยทีเดียว ไม่ว่าในทวิตเตอร์ของผมเอง หรือว่าใน Facebook อะไรต่างๆนี่ก็เรียกว่ามีเขาเรียกว่า feedback ที่เข้ามาถล่มทลาย ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเชื่อว่าจริงๆต้องติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าตอน 2 ตอนแรกนี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นเอง บู๊เยอะแยะไปหมด และรวมถึงเนื้อเรื่องที่เข้มข้นดราม่าแล้วก็มีจังหวะ comedy สนุกๆนะครับ เชื่อได้ว่าคนได้ดูคู่เดือดครบรสอย่างแน่นอนต้องติดตามนะครับ
โอ้โห พี่ดำมาการันตีขนาดนี้นะครับ
ไม่ตายไปว่าเขาออกจะ dark and handsome
ละคร ในละคร
อาจะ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 
ในเรื่องครับ